จริง ๆ มันเป็นมันเป็น เหมือนวัฒนธรรมโลกเนอะในยุคนี้เอาตรงอะ
อืม
ในยุคนี้
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
จะเป็นแฟนถ้าให้เลือกก็ควรจะชน
อืม
อืม
ถามว่าทำไม ถ้าเกิดเป็นแฟนกันก่อน
อ่า
แล้วชนไม่ดี
อืม
อืม
ถูกไหมอยู่ต้องเข้าใจนะ ไอ้ modern love เนี่ยความความประหลาดมันคือในสมัยก่อนเนี่ย เพศสัมพันธ์จริง ๆ มันมีจุดประสงค์นะ
อืม
มีจุดประสงค์ว่าคือการผลิตลูกนะ
อืม
ครับ
คือการแพร่พันธุ์ของมนุษยชาติ
อืม
เราเลยมีสิ่งที่เรียกว่าเพศสัมพันธ์ขึ้นมา
อืม
อืม
ในปัจจุบันเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของความสนุก
อืม
อืม
ถูกไหม
ใช่
mindset ของคนใหม่ คนในยุคนี้ก็คือ ถ้ามันเป็นเรื่องของความสนุก การที่จะมีอะไรกับใครมันก็ต้องมีคุณภาพ
ใช่
ในเชิงของคนที่อยากจะมี
ครับ
นั่นแปลว่ามันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขชนิดหนึ่งว่า ถ้าชนมันต้องดีถึงจะโอเค
อืม อืม
อืม
ถูกไหมมันก็เลยมองว่าเอองั้นก็ต้องชนกันก่อนก่อนให้คบก็ได้สำหรับบางคนแต่มันไม่เกี่ยวกับฝรั่งหรือไทยหรอกยูมันมันคือเรื่องของบุคคลปัจเจกเว้ย
อืม อืม
ปัจเจก เพราะฉะนั้นยูก็ต้องดูคนที่ยูคุยด้วย
อืม
ว่าเขาคิดยังไง เอางี้ดีกว่า สิ่งที่จิ๊บมองและอยากจะเพิ่มเติมไปให้ยูทำนะ
ค่ะ
คือเอาและสำหรับทุกคนที่มีความรักในโลกนี้เลยนะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะ
ค่ะ
ไปพัฒนาคุณภาพของการสื่อสารซึ่งกันและกันซะ
อืม
อืม
คุยกันให้เยอะ ถูกป่ะ แล้วพอคุยเยอะเสร็จไม่พอ เวลาเราคุยแล้วมันมันไม่เข้าหูกันทะเลาะกัน เราก็เปลี่ยนโหมด แล้วใช้การคุยจนมันมีคุณภาพขึ้นมาแล้ว พอคุยเป็นคุณภาพเสร็จยูถึงจะรอดนะ ยูถึงจะรอดตรงนี้สำคัญมาก